โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ ต้องบอกว่าจริงๆเราจะต้องเก็บตั๋วนะครับ เอาไว้สุ่ม collabo หน้าใช่ไหมแต่คือมันมีบอสมืดเข้ามานะครับ แล้วบอสมืดนี่มันเป็นตัวละคร beta ที่ผมคิดว่ามันต้องติดแบบระยะค่อนข้างที่จะโคตรนานน่ะผมบอกเลยตัวบอสมืดเนี่ย คือมันมาอย่างเงี้ยคือยังไงมันก็ต้องสุ่มหานะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่รับประกันค่อนข้าง เขาเรียกว่าแบบเพิ่มโอกาสค่อนข้างได้ไง แล้วก็มาให้สุ่มด้วย แล้วมันเป็นตัวติด meta อีก คือเราจะไม่สามารถไปคาดหวังกับ collabo หน้าได้นะครับ ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ แต่ถ้าผมสุ่มอันนี้ไม่ได้ แล้ว collabo หน้าดันเก่งอีกก็ซวยไปนะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็เลยจะมาสุ่มนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 80 ตัวนะ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันที่ 5 ตัวแรกกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวใช้สูตรก่อน สูตรเทพ สูตรเทพ คืออย่างน้อยอะถ้าได้บอสมืดกับได้นาฬิกาก็ดีอะแต่ผมก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไง แต่คือหลังจากที่ ID นี้ผมสุ่มแทบสุ่มไม่ได้ตัวอะไรเลยนะ ผมก็เลยแบบ ไหนๆก็สุ่มไม่ได้ตัวอะไรแล้ว ก็มาลองสุ่มหากันดีกว่านะครับ เผื่อมันจะได้ไง <laughs> ID แบบ ID นี้ถือว่าเป็น ID โคตรเกลือเลยนะเนี่ย เพราะมันเกลือจริงๆไง นี่ไง มันเกลือไหมล่ะ เห็นชัดๆโคตรเกลือ ตัวที่ครั้งที่3หนักโตขึ้น มีตั๋วเหมือนแบบมีตั๋วเหมือนไม่มีอ่ะไอดีเนี้ย <laughs> ถึงก็เสียงเนิร์กันเลยทีเดียวเชียว มีตั๋วเหมือนไม่มี วัดมือมาหน่อยเห็นน้อง รถเข็นไก่กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กไก่อ่ะ เหลือ60ตัวครับ ก็ประมาณ12ครั้งนะ คือถ้าได้แบบได้มืดมาอีกสักหน่อยก็น่าจะดีนะ ไหวพริบไง หมูป่า ผิดตู้หรือเปล่า กดตกลงก่อน <laughs> ผิดตู้หรือเปล่านี่ ผิดตู้หรือเปล่า ไม่ผิดนะ ถ้าไม่ผิดก็มาหน่อยน้อง บอสมืด ไอดีพี่ต้องการน้องอยู่ 80 ตัว เลนแรปเตอร์ เหลืออีก50ตัวนะครับ โอ้โห มันเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องว่ะ มันเอาเรื่องจัด มันเอาเรื่องจัด วันนี้มันเอาเรื่องจัด อุ้ย เช็ดโค เฮ้ย ไอดีนี้ผมมาจัดว่ะ เฮ้ย โอ้โห อย่างนี้ก็พอดีครับ โอ้โห ผมมีบากิตัว damage แล้วก็มี โอ้โห บอลมืด เอ้ย ผมว่า ไอดีนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นไอดีตัวละครที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวไอ้นี่แน่เลยว่ะ แสงมืดนะ ใช้คำว่าแสงมืดไม่ได้ด้วย โอ้โห ถึงก็แบบพูดแบบ ปากติดกระขัดเลยทีเดียวเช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 วเลย เฮ้ยดวงผมมาจัดว่ะไอดีเนี้ย เห็นไหมจากหลังรอบที่แล้วอะที่เราสุ่มแบบ collabo อะไรก็ไม่เคยได้นะครับแล้วก็มาได้เมอร์รี่ธาตุมืด ซึ่งมันก็บ่งบอกว่าไอดีนี้มันได้ทำการเปิดรับธาตุมืดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็รอบนี้ก็มาสุ่มธาตุมืดบอสมืดได้อีกก็โอ้โห ผมบอกเลยว่ามันก็จะเล่นง่ายขึ้นไปอีกในอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็โอ้โหถือว่า complete นะครับสำหรับรอบนี้ก็ได้บอสมืดตัวพระเอกของเรามาแล้วนะครับสำหรับสุ่ม GACHA คือผมก็จะไม่สุ่มหาต่อแล้วนะอันนี้ก็ มันไม่ได้ต้องการขนาดนั้นครับสิ่งที่ผมต้องการก็แค่บอสมืดตัวเดียวนะเพราะว่าโคตร meta เลยใช้คำว่าโคตร meta <laughs> ได้มามันก็แบบ เล่นง่ายขึ้นนะทีมอะเพราะว่าตอนนี้มันยิ่งไม่มีตัวละครอะไรอีกก็เก็บตั๋วไปสุ่ม collabo หน้าดีกว่าครับเพื่อให้ได้ลุ้นได้หน่อยก็นะครับ ถือว่า happy แล้วนะครับไอสำหรับไอดีนี้นะก็ <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ